สำหรับใครที่กำลังตามหาแว่นกันแดดราคาถูกๆแต่แบบดีไซน์เก๋ๆนะคะ แนะนำรุ่นนี้เลยค่ะแก ดูสิมีความแบบ ล้ำๆนิดนึงเธอนะโอ้ราคาประมาณแบบหลักสิบเธอ จริงๆเธอมาแค่เนี้ยแค่เนี้ยเธอเข้าไปดูในตะกร้าได้เลยเธอมี3สีให้เลือกเธอมีสีขาวสีเทาแล้วก็สีดำเธอ เธอดูเก๋มากเลยนะเธอมีความแบบอินดี้อินดี้เธอบอกเลยนะเออนะเธอมาทำให้หน้าเราดูเรียวเธอบอกเลยนะ เธอน่ารักมากๆเลยเธอนะเห็นไหม สวยปะสวยอยู่นะเธอแล้วแบบแข็งแรงมากๆเลยเธอราคาแบบแค่เนี้ยเธอแต่แบบ มันมีความหนาเธอมันคุ้มหรือเปล่าเธอเขาขายของคุ้มหรือเปล่าฉันบอกเลยนะเออเธอความหนาของมันเห็นไหม เธอแล้วมันแบบดูแข็งแรงมากๆเลยเธอดูสิวัสดุคือดีมากๆเลยของจริงนะสนใจจิ้มได้เลยค่ะนะใช่ไหมคะซื้อของด้วยนะคะ เธอสนใจจิ้มได้เลยเธอใส่ขำๆเธอ